ค่ะ มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของครูไหมสไลด์บ้านนะคะ วันนี้โอ้ยหน้าเด้งมาเลยเนาะ แปลว่าน้องใส่ฟิลเตอร์ให้ <laughs> ใส่เปล่า ใส่ฟิลเตอร์ให้หรือว่ายังไง ใส่ฟิลเตอร์ให้เลยสวยหน่อย หรือไง หรือว่าแต่งหน้ามา วันนี้หน้าไม่สด นะหน้าไม่สด ถ้าสดแล้วเดี๋ยวไม่มีแรงเดินนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการขายบ้านกันนะคะสำหรับคนที่อยากขายบ้าน ใครอยากขายบ้านมาฟังทางนี้นะคะ เป็นคู่มือที่ขายบ้านได้ด้วยตนเองนะคะ ทั้งขายเร็ว แล้วก็ได้ราคาตามที่คุณต้องการด้วยนะคะ วันนี้มาเรียนรู้เทคนิคในการขายบ้านได้ด้วยตนเองนะคะ ให้ราคาดีและก็ขายได้เร็วนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นกล้องหน้านะ มันก็เลยจะ อ่านเหมือนแบบกลับหน้ากลับหลังนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือ ขาย หนังสืออะไรนะ ขายบ้าน ทำไมบ้านหลังนี้ อ๋อ นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ มันไม่ได้ตีพิมพ์ออกเป็นเล่มนะคะ อันนี้ก็เลยเอาเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นชีตมาเนาะ นี่ความหนาดูซะก่อน อันนี้ทดลองให้ดูนะคะ นี่ความหนาระดับนี้เลยนะคะ กับหนังสือบ้านหลังนี้ขายเพราะป้าย ถ้าคุณอยากขายบ้านนะคะ คุณต้องมีป้าย อันดับแรกเลยนะคะ ที่เราต้องคิดได้ เพราะว่าถ้าเราอยากขายแล้วเราปิดปากเงียบๆ ไม่บอกใคร ไม่มีป้าย เป็นยังไง ขายได้ไหม ขายไม่ได้ ไม่มีคนรู้ เราจะคอยใช้วิธีปากต่อปากนะ ไม่ได้นะคะ ต้องมีการโฆษณาด้วยในการทำป้ายนั่นเองนะคะ เล่มนี้ค่ะ คือคู่มือออกแบบป้ายหน้าบ้านที่ทุกคนต้องหยุดอ่านนะคะ ไม่ใช่หยุดอ่านหนังสือนะ หยุดอ่านป้าย เพราะว่ามันมีเคล็ดลับค่ะ เกี่ยวเรื่องการขายเนาะ การเขียนป้ายต่างๆนานา แล้วพอเขียนแบบตามหนังสือเล่มนี้ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น ทุกคนจะต้อง เอ๊ะ เอ๊ะด้วยนะคะ ไม่ใช่ป้ายแบบนี้นะ for sale ไม่ใช่นะ แบบเนี้ย ไม่มีคนโทรหรอก มีเฉลยให้ดูให้ฟังนิดนึง มีเฉลยให้ดูนิดนึงนะ โดยเฉพาะค่ะในนี้นะคะ จะเป็นการเขียนป้ายสไตล์ครูไหมสไลด์บ้านนั่นเองนะคะ มีใครสนใจบ้างไหมเอ่ย สนใจนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ นะคะ ซื้อขนมชิ้นหนึ่งยังแพงกว่านี้นะคะกาแฟแก้วหนึ่งยังแพงกว่านี้เพราะราคาเพียงเล่มละ99 บาท โอนเลยปุ๊บเราส่งลิงก์ในการอ่านปุ๊บนะคะเป็นอีบุ๊กนะโดยที่หน้าทั้งหมดเนี่ยดูสิดูความหนาสิเนี่ยประมาณเนี้ยถ้ามันเป็นหนังสือเนี่ยอยู่ในมือคุณเนี่ยมันจะหนาประมาณนี้เลยนะ อุ้ยเปิดให้ดูอย่างนี้เดี๋ยวแอบอ่านกันดิแอบอ่านกันแล้วก็ไม่ซื้อเนาะยังไงถ้าสนใจนะคะสามารถทักแอดมินเข้ามาได้นะคะโดยที่ เอางี้นะคือคนที่ทักมาเนี่ยก็จะ บางครั้งเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าครูไหมเป็นคนตอบนะคะซึ่งเราจะมีทีมแอดมินในการตอบนะคะถามว่ามีครูไหมไหมบางทีอาจจะมีนะแอบเข้าไปดูบ้างนะคะในการตอบตรงนั้นนะคะก็สามารถทักเข้ามาได้นะสนใจแค่นั้นเลยนะคะแล้วเดี๋ยวทางทีมแอดมินเนี่ย400กว่าคนนะคะ400กว่าคนคือที่อยู่ในโรงงานอื่นนะคะแต่แอดมินของเราไม่ถึง นะคะจะทำการตอบโดยฉับไวนะคะแล้วก็เมื่อท่านทำการโอนแล้วส่งสลิปแล้วเนี่ยทางทีมงานเราจะมีการตรวจเช็คนะคะในเรื่องของสลิปเพราะตอนนี้สลิปปลอมเยอะนะคะเราไม่ได้ว่าลูกค้าของเรานะส่วนมากลูกค้าของเราแฟนเพจครูไหมเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่น่ารักนะคะเป็นคนดีแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเผื่อมีปัญหาอะไรเนี่ยน้องเขาจะต้องรับผิดชอบเนาะ เอาเป็นว่าก็จะมีการตรวจสอบนิดนึงแล้วกันนะคะให้เวลาน้องนิดนึงนะคะเมื่อตรวจสอบทำความ เช็คดูเรียบร้อยแล้วว่ามีเงินเข้าแน่นอนนะคะก็จะมีการส่งลิงก์ให้แล้วก็มี password ในการเข้านะคะมีถามเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะว่าในหนังสือเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะว่าในหนังสือเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆค่ะมีความหนาค่ะมีความหนาเท่าไหร่รู้ไหม มีความหนาถึง146หน้าโอ้โห99 บาทคุ้มนะหน้าละบาทเองนะไม่ใช่หน้าละบาทด้วย หน้าละไม่ถึงบาท นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะด้านหลังนะคะนี่อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลย ก็จะมีในเรื่องของ การติดต่อนะคะหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์กันมาได้นะแอบคุยกันนะคะ มีหลายท่านนะ พอดีระบบเพจเนี่ยแบบใหม่เนี่ยมันมีการโทรได้นะคะแล้วก็ทาง ข้อความหรืออะไรอย่างเงี้ยตอบกลับเนี่ยมันเด้งไปในเรื่องของการให้โทรนะคะแล้วก็โทรมาก็ทางแอดมินเนี่ยเราจะไม่สามารถรับได้นะคะเนื่องจากว่ามันมีระบบในการควบคุมอีกทีหนึ่งนะไม่ให้สามารถรับได้นะคะเพราะว่า เราต้องควบคุมในเรื่องของมาตรฐานการทำงานนะคะของทีมงานของเรานะคะก็เลยไม่สามารถรับได้นะคะเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยสงสัยนะคะหรือมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการขายบ้านอะไรใดๆต่างๆนานาก็พิมพ์แจ้งน้องแอดมินไว้ได้นะเดี๋ยวก็แคปมาแล้วครูไหมก็โทรติดต่อกลับไปนะคะอย่างวันนี้ก็มีการโทรติดต่อกลับไปนะคะ1รายนะคะคุณตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เราไม่เอ่ยชื่อนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตนะคะแต่ขอเล่าเกริ่นๆนิดนึงนะคะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขายบ้านนะคะว่าขายไม่ออกนะคะขายไม่ได้ทีนี้พอขายไม่ได้เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นคำถามต่อมาเลยว่าเขาก็สงสัยในเรื่องของการเขียนป้ายด้วยนะคะถามว่ามันเกี่ยวไหมมันอาจจะใช่ส่วนหนึ่งนะแต่เราต้องมองย้อนกลับไปเขาบอกมีการทำโฆษณานะมีการยิงแอดโฆษณาทีนี้การทำโฆษณาเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างหลายช่องทางเนาะในเรื่องของ ออฟไลน์ก็มีนะคะการทำป้ายเนี่ยก็คือการ โฆษณาแบบออฟไลน์นั่นเองนะคะป้ายโฆษณาออฟไลน์ก็จะมีป้ายหน้าบ้านป้ายตามเสาไฟฟ้า ป้ายตามร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆที่เราอาจจะเป็นขาประจำเนาะหรือว่าอยู่ในละแวกเดียวกันรู้จักกันแล้วก็เราไปฝากนะคะติดป้ายขายบ้านอะไรอย่างใดๆอย่างเงี้ยนะก็หลายๆอย่างหลายๆช่องทางนะคะก็ทำให้มันเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นการโฆษณาเพิ่มความเห็น เพิ่มความรับรู้ความเห็นได้เห็นภาพได้เห็นบ้านได้เห็น สื่อต่างๆมากขึ้นนะคะเรามากกว่าในเรื่องของการยิงโฆษณาทาง Facebook ทีนี้มีการยิงโฆษณาทาง Facebook เนี่ยก็ช่วยได้จริงๆนะคะแล้วก็ตรงจุดมากๆด้วยเพราะว่าการโฆษณาทาง Facebook เนี่ยมันจะค่อนข้างคือเวลาเรากดเข้าไปดูอะไรเนี่ยความสนใจของเราเนี่ยที่เราเป็นผู้ใช้นะ ก็จะถูก memory โดยตัว AI ของทางบอทของทาง Facebook นะคะว่าเรามีความสนใจทางด้านนี้ด้านนี้นะคะแล้วก็เราได้อาศัยพักอยู่ตรงไหนอะไรใดๆแล้วมีการยิงโฆษณาไปเนี่ยก็มันจะไปโดนกลุ่มไปโดนตัวเราเนี่ยในเรื่องของการขายบ้านก็จะสนใจเรื่องบ้านก็จะโดนก็จะได้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงนะคะแต่มันมีแต่เพราะว่ามันมีในเรื่องของการยิงโฆษณาแล้วก็มีการปรับการตั้งค่าความสนใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณได้ตั้ง ถูกหรือปักหมุดถูก เลือกกลุ่ม ลูกค้าถูกหรือไม่ มันก็วนเข้าไปอีกนะคะมันก็เลยวนเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารงานขายทั้งหมดนะคะในเรื่องของการทำโฆษณาทั้งแพลตฟอร์มเรื่องของ ออนไลน์นะคะหรือออฟไลน์ต่างๆคุณได้ทำหรือยังนะคะนอกจากเหนือจากนี้แล้วนะคะคุณก็จะต้องดูในเรื่องของเมื่อนะ เราโฆษณาแล้วนี่โดนแล้วลูกค้าแต่ทำไมยังไม่ซื้อเพราะอะไรนะคะเพราะบ้านราคาได้ไหม ทำเลได้ไหมโดแบบบ้านลักษณะ มันค่อนข้างลึกแล้วก็เยอะนะคะซึ่งเราจะต้องลงไปเขาเรียกอะไรลงไปวิเคราะห์ทำงานกันโดยทีมขายของเราจะต้องลงไปเจาะในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็จะได้แก้ไขได้ตรงจุดนะคะในเรื่องของการขายบ้านไม่ได้นะคะซึ่งอันเนี้ยข้อมูลที่เราได้รับมานะเขาบอกว่า ในเรื่องของราคาของเขาเนี่ยก็ค่อนข้าง คือรีโนเวทใหม่แต่ว่าราคาเนี่ยเท่ากับตัวบ้านที่ขายตามสภาพเลย แล้วทำไมเราถึงขายไม่ได้แปลว่ามันต้องมีอะไรหรืออย่างไรยังไง เราก็ต้องมาดูกันนะคะนี่ต้องลงไปวิเคราะห์เลยนะคะซึ่ง เรื่องนี้ครูไหมรับไว้แล้วนะคะแล้วก็จะ ให้ทีมงานเนี่ยติดต่อกลับไปก็คือแจ้งไปเนาะว่าให้ส่ง location อะไรมาอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเราจะมีทีมงานเนี่ย เข้าไป survey เพราะว่าเราทำ ในเรื่องของระบบการตลาด ของอาการขายบ้านด้วยแล้วนอกเหนือจากนี้ยังมีในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาหลายๆอย่างนะคะการขอทุนการอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะเราจะมีทีมงานลงไปเราอาจจะฝากทีมงานลงไปดูให้เพราะว่าเขาต้องลงไปพื้นที่อยู่แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ปรับ เขาเรียกอะไร ปรับกลยุทธ์ในการขายกันนะคะ มาเข้าเรื่องของเราก่อน ดีกว่านะคะในเรื่องของเราวันนี้นะคะก็เรื่องของคู่มือการขายบ้านนะคะก็คือหนังสือบ้านหลังนี้ขายเพราะป้ายนั่นเองนะคะเป็นการ ขายคู่มือออกแบบป้ายหน้าบ้านที่คนต้องหยุดอ่านนะ เราจะมาดูกันนะว่า ในนี้มีอะไรบ้างนะคะเป็นการเกริ่นๆนะคะเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอเดิร์ฟนะคะเพื่อเรียกน้ำย่อยนะคะให้มันออกมาแล้วหลายท่านเนี่ยจะได้อยากจะซื้อหนังสือเพื่อไปอ่านนะแล้วได้ข้อมูลกันไปแล้วก็ขายบ้านปิดจบกันได้นะคะ ซีรีส์คู่มือขายบ้านด้วยตนเองนะคะเป็นซีรีส์ของครูไหมนั่นเองนะคะมาดูเปิดมานะเจอปกแบบนี้เจอปกแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะเจอข้างในนะคะจะเป็น คำนำจากผู้เขียนนะคะซึ่งกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ในการทำงานนะคะแล้วก็ความคิดที่จะ เสนอแนวทางนะคะที่สามารถที่ทำช่วยให้คุณเนี่ยสามารถขายบ้านได้นะคะเขาบอกว่าการเขียนป้ายนะ โอ้โห คือเอาลงไปอ่านดีกว่าไหมถ้าเราอ่านให้ฟังตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว จะ เหมือนรู้แล้วอะไม่อยากอ่านนะคือมันเป็นเรื่องที่ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่เชื่อนะคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะเพราะว่า เราเคยเดินไปดูอะนะหมายถึงว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็มีการเดินทางไปเดินทางมาเดินมาไปทำงานหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็ได้เห็นอะไรมาหลายๆอย่างเนี่ยแล้วก็จะได้ศึกษาแล้วเราก็มองรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเกิดจากความสังเกตนะคะแล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานนะคะว่า มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะเพราะส่วนมากเนี่ยถ้าเราไปเจอตามบ้านต่างๆเนี่ยถ้าขายบ้านเนี่ยส่วนมากเขาก็จะเขียนว่าขายเช่านะคะขายด่วนอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นประจำเลยแล้วก็มีเบอร์โทรนะคะไม่ได้บอกอะไรไม่ได้เชิญชวนอะไรนะคะซึ่งมันอาจจะทำให้ เขาเรียกอะไรอะ ความรู้สึกอะ ในการ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเหมือน เราก็พูดตรงๆนะว่าเราขายแต่ว่าคนที่อ่านเนี่ย มันไม่ได้มีความกระตุ้นจิตใจอะในการอยากโทรอะเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนกันทั่วๆไปนะแล้วทุกคนก็เข้าวงจรนี้หมดเลยนะคะว่าฉันอยากขายฉันก็บอกว่าขายซึ่งมันไม่ผิดถามมันผิดไหมมันไม่ผิดแต่เพียงแต่ว่า มันไม่มีสิ่งกระตุ้น เร้าแล้วก็จูงใจเพื่อให้มันขายได้ นี่และในเนี้ยมันก็จะมีนะ มีในเรื่องของแนะนำคุณว่าสิ่งที่จะกระตุ้นให้คนเนี่ยอยากจะซื้อคืออะไร นะคะเหตุผลนะคะในการกระตุ้นแล้วก็ มันก็มีทริคเล็กๆนะคะในเรื่องของ การขายได้ด้วยนะคะในนี้ มันเกิดมาจากการเปิดใจที่ในเรื่องของการเขียนป้ายนะคะเปิดใจทั้งคนเขียนป้ายคนขายเปิดใจทั้งคนซื้อนะคะแล้วก็ทำให้มีการเขาเรียกอะไรมาเจอกันมาคุยกันทีนี้ถามว่าเขียนป้ายตามเนี้ยแล้วทำไมยังขายไม่ได้อีกมีไหมมีนะมันก็มีนะเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้ทำตามที่คุณเขียนป้ายไง แล้วจะทำยังไงมันก็ในนี้มันก็จะมีข้อมูลอยู่บอกนะบอกอยู่นะว่ามันจะเป็นอะไรต่อไปทีนี้บางคนเนี่ยบอกว่าก็ทำหมดแล้วแต่มันยังขายไม่ได้อีกถามว่ามันมีเหตุการณ์ต่อจากนี้ไหมจากเล่มนี้ไหมที่ช่วยได้มีไหมมีนะเพราะว่าบางคนเนี่ยคือ เขาเรียกอะไรอะ ทัศนคติหรือประสบการณ์ในชีวิตของคนเราที่มันเติบโตมาเนี่ยมันเติบโตมาไม่เหมือนกันความคิดไอเดียต่างๆเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันไงนะคะมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เราก็อาจจะใช้ประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ยออกมานะคะในเรื่องของการ ขายบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะบางคนเนี่ยแค่ป้ายตัวเนี้ยตัวเดียวแก้ไขป้ายตัวเนี้ยขายได้เลยนะคะเพราะว่า ในชีวิตเขาเนี่ยในการใช้ชีวิตเขาหรือประสบการณ์เขาในเรื่องของการขายอะไรลำดับขั้นตอนต่อๆมาตรงนั้นน่ะเขามีอยู่แล้วนะคะเขาก็แค่แก้แค่ป้ายเขาก็ขายได้นะแต่บางคนเนี่ยแก้ยังไงก็ขายไม่ได้ก็มีนะแล้วมันจะเป็นซีรีส์ต่อไปในเรื่องของหนังสือในเล่มต่อๆไปด้วยนะอันนี้มีเกริ่นแล้วนะว่ามันมีหนังสือเล่มต่อๆไปแน่นอนนะคะมันจะมีเทคนิคเคล็ดลับในเรื่องของการขายบ้านต่างๆนานาซึ่งถ้าคุณเนี่ยมีเขาเรียกซื้อครบทุกซีรีส์คุณจะเป็นเขาเรียกอะไร professional ในเรื่องของการขายบ้านได้เลยนะคะอ่ะ เราเกิดนอกเรื่องหนังสือไปเยอะนะเราเข้ามาถึงเรื่องในหนังสือบ้างนะในหนังสือนะถ้าทักทายกันเข้ามาในเพจนะเรื่องในหนังสือเนี่ยคุณก็จะได้มีมันจะมีตัวอย่างหนังสือให้คุณอ่านคุณไปอ่านตรงนั้นนะคะแล้วคุณจะตัดสินใจได้เลยว่าคุณสมควรที่จะเสียเงิน99บาทนี่ที่บาทหนึ่งถึง100เนี่ยมันจะคุ้มค่าไหมคุณจะตัดสินใจได้เลยนะคะในเรื่องของเนื้อหาในนี้นะคะเราจะมาเกริ่นให้ฟังว่าในสารบัญเรามีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างนะคะบทที่1นะคะเราจะบอกว่าขายบ้านไม่ออกเพราะคุณใช้ป้ายเหมือนคนส่วนใหญ่ ใช่ไหมใช่ไหมกำลังทำอย่างนั้นอยู่ใช่ไหมนะลองมาแก้ดูนะคะแล้วก็บทที่2จะบอกว่าเปลี่ยนมุมมองป้ายหน้าบ้าน เป็นเท่ากับเครื่องมือการตลาด24ชั่วโมงเพราะอะไรเพราะถ้าเราไปยืนบอกยืนขายหน้าบ้านขายจ้าเหมือนตลาดนะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงแล้วก็ไปยืนขายขายจ้า เอาเลือกเร็วเร็วอะไรอย่างเงี้ย รับดูของดูก่อนได้นะจ๊ะลองได้นะจ๊ะเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่มีเวลาไปยืนหน้าบ้านว่าขายบ้านจ้าขายบ้านจ้า24ชั่วโมงนะคะแต่ว่าทางเนี้ย ป้ายเนี่ยจะทำหน้าที่24ชั่วโมงในการขายให้คุณนะคะเราก็มาดูนะคะและส่วนบทที่3เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ภาษาที่คนอ่านแล้วเดินผ่านกับภาษาที่คนอ่านแล้วต้องโทรติดต่อกลับมาว่าอยากได้บ้าน อยากคุยกับเจ้าของบ้านน่ะเป็นอย่างไรนะคะเรามาคุยกันนะคะแล้วก็ในเรื่องข้อต่อไปนะคะบทต่อไปก็คือ5คำที่คนขายบ้านชอบใช้แต่ลูกค้าไม่อยากเห็น มันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็บทอื่นต่างๆนานาโดยที่บทสุดท้ายนั่น เราข้ามไปที่บทสุดท้ายเลยนะคะ บ้านนี้ขายเพราะป้ายเมื่อคนธรรมดารู้จักขายบ้านแบบมือโปรนะคุณจะกลายเป็นมือโปรทันทีเมื่อคุณอ่านนะคะ20บทในนี้140ใบหวยนะเป็นการใบหวยนะ146หน้าไป ลองแทงดูก็ถูก <laughs> ถูกยังไงก็ มี พูดคุยกันมาบ้างแล้วกันนะคะ นะ ความจริงถ้าป้ายของคุณคือคนหนึ่งคุณเขาคุยยังไง อันนี้เป็นคำถามที่คุณจะต้องตอบนะตอบในใจคุณนะคะ ความจริงคือคนไม่ได้อ่านป้ายด้วยตาแต่อ่านด้วย ใจโอ้โห ป้ายที่ดีต้องขายความรู้สึกไม่ใช่แค่ ข้อมูล แล้วจะทำยังไงจะเขียนยังไง นะเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะในเนื้อหาตรงนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของบทนำนะคะเนื้อหาต่างๆนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการสรุปในแต่ละบทให้ด้วยนะคะในแต่ละบทในแต่ละหน้ามีประวัติผู้เขียนนะคะแล้วก็ช่องทางในการติดต่อที่เราจะพูดคุยกันได้นะคะตรงนี้ด้านหลังนะคะใครที่สนใจในเรื่องของ หนังสือเล่มนี้นะสามารถทักกันมาได้นะในราคาแค่99 บาทเท่านั้นเองนะคะวันนี้ เราต้องขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทุกวันเสาร์นะช่วงเวลาบ่ายแก่ๆแบบนี้เราจะมาเจอกันนะคะและเสาร์หน้าเราจะมาพูดคุยอะไรกันบ้างนะคะจะเป็นในเรื่องของส่วนของผู้ซื้อหรือผู้ขายอะไรอย่างนี้เราก็สามารถที่จะมาติดตามกันได้ในไลฟ์สดต่อๆไปนะคะทุกวันเราจะมีลงคลิปวิดีโอนะคะก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ